ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านฮ่องสัง ตำบลฮ่องสัง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 นะครับ แอดเทวดานะครับ บั้งที่ 2 นครเสาเล้านะครับ บั้งที่ 3 หนุ่ม กทม. บั้งที่ 4 ทองภักดี บั้งที่ 5 ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ บั้งที่ 6 โพธิ์เจริญ 7 สิรินภา 8 เก่งเจริญ 9 ชินวัตร 10 สามเทพ 11 เบนซ์นำชัย 12 สมคิดการเบาะนะครับ 13 กุ้งเจริญทรัพย์ 14 วลินเบิกฟ้า 15 กฐินหลวง 16 เจริญพร 17 น้องแพรวพราว 18 หนึ่งในร้อยนะครับ 19 ชะอมทอง 20 อ.เฉลิมพล 21 ปิยะสุดขอบฟ้า 22 เทปาก 99 23 อ.ปทานินนะครับ 24 นะครับ เสี่ยอามสั่งลุย 25 เล้งนำชัย 26 ทางสายใหม่นะครับ ตุลาการชุดใหญ่มากๆ นะครับผม กะสิชุดเดิมมื้อนี้ละนะครับผม ส่วนนะครับ ความชอบส่วนตัวของหลอด FC ก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม ค่าเข้าชมก็ 300 เพียงๆ คือเก่าล่ะครับ หม่องเก่าล่ะนะครับผม ผู้ใดไปกะ มื้อนี้ไปกะไปหม่องเก่านะครับ จุดใดเพิ่นว่าจุดใดกะมื้อนี้ได้ มื้ออื่นก็ได้แน่นอนนะครับ คิดว่านะครับผม ก่อนออกเดินทางกะมาชมไลฟ์สดลุงหลอดก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์ก่อนออกเดินทางนะครับผม ความชอบส่วนตัวนะครับ ติ๊กสีเขียวๆ นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียว บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ลุงหลอดมักนครเสาเล้านะครับ หนึ่ง นครเสาเล้า สอง หนุ่ม กทม. นะครับ หนุ่มกรุงเทพนั่นเองนะครับ อีกบั้งหนึ่งโพธิ์เจริญนะครับ บั้งหนึ่งเก่งเจริญนะครับ แล้วก็ อ.เฉลิมพลนะครับ แล้วก็ปิยะสุดขอบฟ้านะครับ อีกบั้งหนึ่งครับ เทปาก 99 นะครับ จุดไปแล้วแปดบั้งนะครับ แปดที่เจ็ดนะครับ ไฟล่าสุดนะครับ รู้สึกว่าสิผ่านเจ็ดตายหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผม มื้ออื่นลุงหลอดก็คิดว่าเป็นตาหวานอยู่นะครับผม <laughs> บอกค่อยๆ นะครับ บ่แฮงราคามันสูงนะครับผม เทปาก 99 นะครับ หลังๆ มานี่ดีแล้วนะครับ เสี่ยเอสนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆ นะครับผม ส่วนบั้งไฟแอบแซบลุงหลอดก็น่าจะเป็นกุ้งเจริญทรัพย์ สมคิดการเบาะนะครับ แล้วก็ทางสายใหม่นะครับผม อีกบั้งหนึ่งให้เพิ่มอีกแล้วกัน เสี่ยอาร์มสั่งลุยนะครับ เหลือแต่หมานนะครับ สิเป็นจั่งใดนะ โปรดติดตามนะครับ ส่วนลุงหลอดกะบ่ทันได้เข้าสนามดอกนะครับผม กับมื้ออื่นจั่งว่ากันนะครับ ตอนนี้กะมันยังค่ำอยู่นะครับ ให้นอนตื่นขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าร่างกายแข็งแรงก็อาจจะ